แล้ว แล้วเนี่ยขนาดแบบสวดมนต์ไหว้พระทุกวันป่วยก็ยังพยายามทำอะไรเงี้ย แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบคือเขาเอาหนูถึงตายเลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ ในความคิดหนูเนาะ
อืม
เพราะเพราะว่าหนูคิดว่าถ้าหนูไม่หายอ่ะ
อือฮึ
หนูคิดว่ายังไงหนูคงตายค่ะพี่ เพราะว่ามัน มัน มันกินยาอะไรก็ไม่หาย ไปหาหมอก็ไม่เจอโรคอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
คือ คือที่หนูไปเจอโรคริดสีดวงอ่ะ เขาก็ให้ยาริดสีดวงมาจริง หนูก็กินมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้หายยังไงค่ะ มัน มันก็เลยแบบเหมือนไม่ตรงจุดเราอะไรเงี้ย
ครับ
หนูก็เลยคิดว่าโอ้ข้าวก็กินไม่ได้ ไปไหนก็ไปไม่ได้ ผอมลง ผอมลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ถ่ายไม่ออกมานาน
หนูก็เลย
นานแค่ไหนอะ กินไม่ได้ถ่ายไม่ออก
หลายเดือนนะคะพี่ตั้งแต่ประมาณช่วงกุมภาถึงมิถุนาค่ะ
โอ้โฮ โอ้
มัน มันคือมีอาการถ่ายมันต้องเบ่งแบบเบ่งแรงมากค่ะ คือเบ่งแบบ แล้วก็คือหนู หนูนั่งถ่ายแบบปกติไม่ได้ค่ะ หนูต้องยืนแล้วก็ค้ำขาค่ะพี่ ยืนค่อม
อืม
ค่อมชักโครกแล้วก็เอามือแบบกดขาค้ำเบ่งแบบต้องเบ่งแรงมากเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วเวลาฉี่ก็แบบทรมานมาก ฉี่ไม่ค่อยออกจนเคยมีครั้งเคยสองครั้งอะที่หนูไปทำงานแล้วหนูฉี่ยังไงก็ฉี่ไม่ออกเนาะ แล้วจนต้องโทรให้ลูกสาวมาจุดธูปไหว้พระค่ะ แล้วฉี่ออกหนูก็เลยรู้แล้วว่ามันผิดปกติ
โอ้
<chuckles> แต่หนูแค่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ อืม ๆ โอ้
มันคือหนูพยายามฉี่มาสองสามชั่วโมงมันคือมันไม่ออกแล้ว แล้วห้องน้ำพนักงานอ่ะ มัน มันเป็นห้องน้ำห้างเนาะพี่มันก็ไม่รู้จะทำยังไง จนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วลองลองให้ลูกมาไหว้พระให้หน่อยอุทิศบุญให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอพอหนูกะเวลาประมาณว่าลูกไหว้เสร็จค่ะพักหนูไปเข้าห้องน้ำออกฉี่ออกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มันก็แปลกมากๆเหมือนกัน
โอ้โฮ
แล้วก็ก่อนที่หนูจะออกจากงานค่ะ หนูก็ก็ฝันว่าว่าตายายเจ้าที่ค่ะ ที่ทำงานเขาบอกว่าให้หนูออกจากงานนะ ออกจากที่นี่ซะจะได้ไม่เป็นเยอะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเขาบอกแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เขาบอกว่าคนที่เนี่ยเขามีกรรมเยอะเขาทำปาณาติบาต
อื
เยอะอะไรเงี้ยค่ะให้หนูออกจากตรงนี้ซะแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น
ม อืม
หนูก็หนูก็งงนะคะ เพราะว่าพอเช้ามาหนูไปทำงานก็มีแต่คนแบบให้ดูว่าเออเขาก็ผ่าตัดมาตรงนี้คนนี้ก็ผ่าตัดคนนั้นก็ผ่าตัดหนูก็โอ้โห <chuckles> เยอะไปหมด
อ๋อ เออ <laughs>
<chuckles> หนูก็งงแล้วแต่หนูออกมาหนูก็ดีขึ้นจริงๆค่ะว่าออกมาก็เหมือนมีทางออกมีทางแก้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ โอ้
ก็แปลกๆ <chuckles>
สุดยอด อา <chuckles> มหัศจรรย์มาก
แต่อันนี้แต่อันนี้เรื่องจริงหมดเลยนะคะเรื่องที่หนูพูด
อืม
เรื่องจริงหมดเลยหนูก็ยังแบบคือถ้าหนูเล่าหนูก็กลัวเขาไม่เชื่อก็อัศจรรย์นะคะสำหรับตัวหนูนะคะ
โอ้โฮ
เพราะว่าเริ่มเริ่มแรกหนูก็ไม่เคยได้ยินเนาะที่ว่าเขาจะเป่าทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ คือครั้งที่หนูแรกหนูก็ไม่ได้ยินไม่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 เคยได้ยินแต่พอพี่หมอที่เป่าให้คือครั้งหนึ่งแบบโอ้เขาอยู่มาตั้งแปดปีกว่าเงี้ยค่ะ แต่แบบว่าครั้งเดียวแล้วออกเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันอัศจรรย์มาก <chuckles> สำ สำหรับหนูนะคะ แบบ
อืม
มันไม่น่าเชื่อค่ะ คือครั้งเดียวค่ะที่พี่หมอธีเป่าให้ตอนนั้น แล้วพี่หมอธีก็คอยโทรมาถามว่ามีอาการอีกไหม อะไรไหมอะค่ะ ก็บอกไม่มีค่ะ ก็ไม่ ไม่เจ็บไม่อะไร แต่มีแค่ เขาก็บอกหนูว่ามันจะมีผลกับร่างกายหน่อยนะ หลังจากที่เขาออกไปแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมก็ต้องซ่อมแซมร่างกายหน่อยฟื้นฟู
ใช่ อืม อาจจะ อาจจะขับอะไรไม่ดีออกด้วยหรือเปล่า
ฟื้นฟู
หนูก็ไม่มั่นใจ <chuckles>
อืมอืม
เพราะว่ามันก็มา มาถ่ายเอาวันโกนน่ะค่ะ พอเที่ยงคืนหน่อย ๆ ของวันโกนก็ถ่ายเลย เป็นเลือดเยอะมากเลยค่ะ
อืม
ถ่ายตลอด
ต้องเป็นเที่ยงคืนด้วยนะแปลกจังเลย
อืมค่ะเพราะ หนูก็แปลกเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกหนูก็ปกติ ก่อนหน้าที่หนูจะถ่ายอะค่ะ หนู พี่หมอธีอะเขาให้ ให้หนูอะสวดมนต์แบบว่ากัน กันของ ทีนี้วันนั้นพี่หมอธีโทรมาตอนเย็น พี่หมอธีบอกว่าให้หนูสวดก่อนนอนนะ ให้ทำ หนูก็ อะ เอะใจสวดไหว้พระเสร็จหนูก็สวดเลย พอกลางคืนหนูนอน หนูนอนหลับไปอะค่ะ แล้วหนูก็ฝัน ฝันว่า ฝันว่าคนที่เขาทำว่า ว่าเขาหันมามองหนู
อืม
แล้วทีนี้อยู่ ๆ อะ อืม เหมือนมีหมอก เหมือน เหมือนมีคนเป่าหมอกสีขาวอะค่ะ
อืม
พ่น พ่นผ่านบังมาค่ะ พอผ่านบังมาหนูก็
อืม
เอ๊ย ตกใจหนูก็ตื่น พอหนูตื่นปุ๊บ หนูก็ เอ๊ะ ทำไมหนูฝันแบบนี้ อะไรเงี้ยค่ะ พอสักพักหนึ่งหนูก็มีอาการแบบอยาก อยากตด อยากถ่าย อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถ่ายออกมาเป็นมูกเลือด เงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถ่ายมา
อืม
ถ่ายมาตลอดเลย
อืม
หนูก็เลยคิดว่าโชคดีมาก ๆ ที่เขาให้หนูสวดอันนั้นน่ะ คืนนั้นน่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเขาไม่ให้สวดหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรหนูอีกหรือเปล่า <chuckles> คนนั้นนะคะ
อื ม
หนู เพราะว่าตอนที่เห็นหน้าเขาอะ เขาหันมามองหนู แต่อยู่ ๆ มันมีเหมือนหมอกสีขาว ๆ อะค่ะ พ่นออกมาจากข้าง ๆ อะ พ่น พ่นให้หมอกมากั้นไว้อะค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ตกใจตื่น โชคดีที่ได้กันไว้ <chuckles>
สาธุสาธุโอ้คุณนัทขอบคุณมากนะครับคุณนัท
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ